สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแปลงค.ศให้เป็นพ.ศนะครับ ในโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าขอย้ำว่าค.ศเป็นพ.ศนะครับ ถ้าเราแปลงจากพ.ศเป็นค.ศวิธีนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จะสังเกตว่าข้อความพิมพ์เป็นค.ศมาแล้วนะครับ เพื่อให้ดูง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอ Copy คอลัมน์นี้ไปวางไว้ในพ.ศนะครับ โอเค สมมติว่ารูปแบบเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนตรงช่องพ.ศเนี่ย ตอนนี้เห็นว่าเป็นค.ศอยู่นะครับ ผมจะเปลี่ยนให้เป็นพ.ศนะครับ ก่อนอื่นให้เราลากดำเลยนะครับ แถวไหนที่เราต้องการให้เปลี่ยนนะครับ ลากดำไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำว่าจัดรูปแบบเซลล์นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเป็น format เดียวกันอยู่แล้วเนี่ย มันจะโผล่ขึ้นมาที่ช่องวันที่เลยนะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนให้เป็นพ.ศได้ยังไงนะครับ ให้เรามาดูที่คำว่าชนิดปฏิทินนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็น เกรกอเรียนอยู่นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นพุทธศักราชนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้พอเราเปลี่ยนเป็นพุทธศักราชแล้วเนี่ย จะสังเกตว่ามันจะกลายเป็นพ.ศให้เราแล้วนะครับ ให้เราเลือก format นะครับ แต่ละอย่าง ผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราก็กดตกลงไปนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถแปลงค.ศเป็นพ.ศได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ วิธีนี้หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ